แงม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 
เอ๊ะเรามาถึงกันแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน เราจะไปซื้อหนังสืออาร์คิเทค
ซื้อหนังสืออะไรนะคะคิม
อาร์คิเทค
โอเคไข่มุกวันนี้ไข่มุกจะซื้ออะไรไข่มุกจะซื้ออะไร
เดี๋ยวไปดูก่อน
ไปดูก่อนอ่ะไป เข้าไปเลย เออเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกี้เข้าผิดทางเห็นไหมรีบร้อนกัน อ่ะไปเลยค่ะ น่ารักมากเลย ดูก่อนสิคะดูก่อนเปิดดูก่อนว่าชอบไหม ไปดูกับพี่คิมดูกับพี่คิมค่ะ อ๋อ ดี ไอ วาย ไข่มุก ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ นี่นี่หนูมีแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ดูดิมีอะไร
มันทำอะไรอ่ะเนี้ยมันทำอะไรอ่ะ
เออมาใส่เด้อ
โอเคอ๋อสโคเพ อืม อ๋อนี่ Star Wars
นี่มีลาพันเซลด้วยนะไข่มุก ของชอบเลยใช่ไหมไหมครับ
กดได้ไงอะพ่อ
ธรรมดา แค่เนี้ย
อ่าพ่อมีอ่ะ
เออไม่ได้ยินเสียง
มีเสียงไหม
เสียงกลางกลางอยู่ข้างในอ่ะ เนี่ยได้ยินเนี่ยอะไรกลางกลางเนี่ย
กดใหญ่เลยกดใหญ่เลยมีเสียงปะคะ
กางเกงใน
ไหน
กัปตันกางเกงในเพื่อนหนูมีอยู่จากห้องสมุดมีนะกัปตันกางเกงในอ่ะ
เอาจริงเหรอแล้วข้างในเป็นยังไงมีตัวอย่างปะข้างในเป็นยังไง
อันนี้ไม่มีแม่อันนี้ไม่มี
ไหนกัปตันกางเกงใน
แต่กัปตันเป็นการ แต่กัปตันกางเกงในมันจะเป็นหนังสืออ่ะหนังสือ
เต้นไงนะคิม
เต้นอย่างนี้ บางครั้งเต้นอย่างนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะ
ไหนไหนครับเต้นกันเนี่ย
สามร้อยแม่
อะไรอ่ะ
เยอะกว่านะครับ
โซ่ เป็นพัส
แม่
เป็นพัสโซ่
สอง
โอ้มีผมม้าด้วยอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะไข่มุก
เอ้ยพี่พี่ ไหนอ่ะ
หนังสือมันจะขยับได้อะพอมันพอมันขยับเนี่ย หน้ามันก็จะเปลี่ยน
โอ้ มองไม่เห็นมันขยับเลย
เนี่ยก็ขยับแล้ว
อ๋อตัวโซ่มันขยับเหรอ
โซ่มันจะเออมันจะเปลี่ยน
โซ่มันจะนั่นเหรอ
ไหนคะเล่นตุ๊กตาน่ารักมากเลยอ่ะเอาป่ะ
เอาค่ะ
โอเค
ไปเอาที่เด็กกันไม่อยากไปตรงนี้ มีเหรอ ไม่มีเลยประเทศไทยอ่ะ ขนาดตึกนั่นยังไม่มีประเทศไทยเลยน้ำภาษาอะไรกันเลย
ไหนชอบตึกแบบไหน โอ้เจ๋งดีอ่ะ
หนังสืออ่ะเป็นเบียร์เจ๋ง
ทำแตกได้ไหมอ่ะ มันจะแตก
ทำแต่ก็ได้
<laughs> เป็นรูปเบียร์เหรอ เสืออะไรอ่ะ
เค้กนี่ฉันซื้อขนมเค้กขอดูข้างในหน่อย
ทำไมนึง
ช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ
ช็อกโกแลตเหรอช็อกโกแลตเค้กเค้ก
อ๋อขนมเค้กขนมเค้กขนมเค้ก
เป็นเค้ก
เออดูทำค่อยดูน่ากินดิ
มีพิซซ่าด้วยมีพิซซ่าด้วยนะมีที่ อันนั้นพิซซ่า อ่าลอง ลองดูตัว ข้างในเป็นยังไง ข้างในเป็นยังไงคะ อ่า ขอดูข้างในหน่อย มา นี่เป็นพิซซ่า โอ้ แงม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 
นี่ไงโมเรโก้อเมริกา
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ไข่มุก เมื่อยแล้วเหรอคะ เมื่อยแล้วเหรอคะ นี่ นี่ของแม่ อันนี้ของไข่มุก
ของไข่มุก
นี่เซอร์ไพรส์ นี่ของพี่ครีมป่ะ ของพี่ครีมก็คือเชฟ ของไข่มุกมี subtraction addition แล้วก็มี Minecraft ของพี่คิม
เมื่อยไหมเด็ก
เมื่อ
ๆ กี่โมงละไข่มุกคิม
นี่ดูไปดูอยู่ใน
กี่โมงละ
หนึ่งร้อยโมง
สามทุ่มกว่าละ ไปลุกขึ้นมาค่ะ
ไหนได้ตั้งเยอะ สองพันสามร้อยเอ้สองพันหกร้อยสามสิบ